สิ่งแปลกปลอมที่มันอยู่ในใจมันจะเป็นคล้ายสารปนเปื้อนใดๆก็ดีที่มันทำให้จิตใจของเรานั้น มันพะวงกังวลหรือวุ่นวายก็ดีเนี่ย เราอย่าไปให้อาหารมัน ถ้าเราไปให้อาหารมันก็คือไปให้ค่าไปให้ความสนใจ ไปให้ความวุ่นวายไปให้ความกังวลกับมัน กับสิ่งเหล่านั้น มันยิ่ง เพิ่ม ความวุ่นวายเข้าไปอีก ปัญหามันก็ต้องแก้แต่ปัญหาบางปัญหามันแก้ไม่ได้ เมื่อมันแก้ไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้ก็ต้องมีกำลังใจก่อนที่จะอยู่กับมัน และที่สำคัญก็คือมีสติที่จะต้องรู้ไว้ว่าไม่จำเป็นต้องไปให้อาหารมันก็คือไม่จำเป็นต้องไปให้ค่ามัน เมื่อเราไม่ให้ค่ามันเราเฉยๆกับมันมันจะเป็นสิ่งแปลกปลอมใดๆไม่สนใจมันหรอก เดี๋ยวมันก็ฝ่อไปเอง เดี๋ยวมันก็ไม่มีผลกับใจเราเองก็เฉยๆกับมันไป กำลังใจจึงเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนชีวิตเช่นเดียวกันสติก็จะเป็นตัวกำกับ ปัญญาก็จะเป็นตัวคอยสอนตัวเราอย่าไปให้ค่า กับสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรในความวุ่นวายหรือปัญหาที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต มันจะเป็นมลพิษเรื่องราวอะไรที่เก็บมา เมื่อมันแก้ไม่ได้ก็อย่าไปให้ค่า เมื่อไม่ให้ค่ามันก็ไม่มีปัญหา และฝึกใจไว้เพื่อรับมือกับต่อๆไป ฝึกใจจากการทำสมาธิมันจะได้มีกำลังใจและขับเคลื่อนชีวิตต่อไปสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร